ไถง่ายปะ
ไอ้
ไถง่ายปะ
ก็ง่ายอยู่ มันเป็นดินดินดินทราย
เรื่อยๆ
แต่มันแห้งไปเลยไถยาก นี่มันมันทรายเปียกอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่
เออ นี่แหละนี่แหละนี่แหละงานแรกงานแรกงานแรกของปีห้าแปด
ครับยอมเขาเหรอนี่แหละ
ดันคู่ครับดันคู่ ดันคู่ครับปลูกต้นไม้
นี่แบบมันไงเนี่ยปลูกไว้
เอาสองพันครับ นี่แหละแค่นี้แหละครับนี่ เมื่อ โอ้ ไงเราปะเนี่ย เบิ่งกันเต็มเต็มยาวๆไปเลยครับ เฮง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 รวยๆเจ้าพารวยสองครับ ลุยงานดัน ปลูกต้นไม้ครับ ปลูกผักปลูกผักปลูกกล้วย ชิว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 
อันนี้คือเขาบ่เน้นความสูง เขาบ่เน้นความสูงแต่ว่าเขาเน้นความกว้างออกมาเพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ไว้กลางคันแท้แล้ว แต่ที่นี่เขา
โอเค
ต้องเอากว้างออกมา
คันแท้คืออย่างวะ คันแท้คือคันนานะครับ เดี๋ยวจะพอเข้าใจกัน มีทั้งไทยและอีสานครับ โอ้ยจวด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  นี่ครับทีมงาน ดาบแจ็คครับ เป็นไหนครับ เอ้ย เป็นบ่ายย่องเอ้ย่องนิดๆได้เนี่ย โอ้โห ดูผลงานดูผลงาน ในกี่นาทีนี้ เอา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 ไปยัง <laughs> มีช็อตเด็ดครับนี่เจ้าภาพ เล่นสไลเดอร์ <laughs> เจ็บป่ะเจ็บป่ะ เราเล่นสไลเดอร์ ผู้ว่าจ้างครับเมื่อกี้เล่นสไลเดอร์ โอ้
เนี่ยถ้าแค่กวางรอกัน มีหมองเที่ยวหมองนะต้องไล่ไม่มา
คันนามันกว้างไม่เท่ากันเขาบอกครับ ต้องไล่ใหม่หมด เจอกันทริปหน้าครับ ว่าจะลง ต่อกันเรื่อยๆนะครับ สงกรานต์นู่นแหละครับ ถึงจะได้มาถ่ายทำอีกนะครับ นี่กลับมาจากกรุงเทพครับ มาปีใหม่ครับโอ้โหได้งานต้นปีเลยครับปีนี้ เดี๋ยวดาบแจ็คเขาก็จะลงในเฟซ ให้เราติดตามผลงานกันเรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ของ ตัวกับผมเองนะครับ ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ เจอกันทริป หน้าต่อไปนะครับ กันอยู่เรื่อยๆครับเฮงเฮงรวยๆครับต้นปีห้าแปดครับ